ทีนี้ว่าด้วยเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยนะคะ ซึ่งมีความคืบหน้าสำหรับจู๊ดเบลล์ค่ะ ก็มีการจัดการเอกสารพร้อมเล่นให้กับทีมชาติไทยแน่นอนในสัปดาห์นี้ค่ะ มาที่ข่าวของจู๊ดซุนซับเบลนะคะกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษที่แฟนๆก็ติดตามโอกาสในการลงเล่นให้กับทีมชาติไทยอย่างใกล้ชิด โดยณเวลานี้ค่ะจู๊ดเบลเองเนี่ยกับการเล่นให้กับทีมชาติไทยดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหานะคะ เหลือเพียงขั้นตอนการจัดการเรื่องเอกสารอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งจะเสร็จสิ้นในสัปดาห์นี้ โดยเรื่องเอกสารดังกล่าวเป็นเรื่องของพาสปอร์ตไทยฉุกเฉิน ที่จู๊ดเบลล์ต้องไปทำด้วยตัวเอง ซึ่งทำที่ประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็จะไปทำในวันพฤหัสบดีที่ หก พฤศจิกายนนี้ จากนั้นจะส่งให้สมาคมเพื่อขึ้นทะเบียนกับฟีฟ่าเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการของเอกสารทุกอย่างค่ะ เมื่อเอกสารส่งให้ฟีฟ่าหมดเรียบร้อย จะต้องรอการตรวจสอบประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ ซึ่งจะทันตั้งแต่เกมอุ่นเครื่องพบกับสิงคโปร์วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ที่สนามธรรมศาสตร์ และเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก ที่จะไปเยือนศรีลังกาวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนแน่นอน และผลงานล่าสุดของจู๊ดซุนซับเบลในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เขาร่วมทีม Grimsby Town ในลีก ทู ของ Division สี่ อังกฤษนะคะ และในปัจจุบันเองเนี่ย จู๊ดเบลลงเล่นให้กับ Grimsby Town รวม เก้า นัดในทุกรายการ ทั้งฟุตบอลลีก ลีกคัพ และ อี เอฟ แอล Trophy แล้วก็ได้ออกสตาร์ตตัวจริงเพียง สอง นัดในศึก อี เอฟ แอล Trophy ทำ หนึ่ง แอสซิสต์ และเล่นเต็มเกมเพียง หนึ่ง นัดนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานกับทีมชาติไทยนะคะ เพราะว่าจริงๆก็กับทีมชาติอังกฤษเองเนี่ยการแข่งขันค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ
ครับผม
แล้วก็อันเนี้ยมาก็จะอยู่ภายใต้การทำทีมของโค้ชใหม่ละ
ครับผม
แอนโทนีฮัดสันนะคะ ต้องดูด้วยว่าแผนการจะเป็นยังไง เพราะว่าก็มีการคาดการณ์กันว่าเอ๊ะชุดนี้เนี่ยจะให้โอกาสกับดาวรุ่งมากหรือเปล่าเพราะอย่างตัวเก่าๆเองเนี่ยอย่างล่าสุดก็มีข่าวอัปเดตไปว่าก็มีทางสมาคมเองมีการส่งจดหมาย
อืมครับผม สอบถามความพร้อมนะไปที่สโมสรแบงค็อกยูไนเต็ด
ใช่ กับ
ครับผม
ธีรศิลป์แดงดาเออนะคะ
ถูกต้องแล้วก็อาจจะไม่ใช่แค่ธีรศิลป์ไง
อืม
สารัชอยู่เย็นธีราทรบุญมาทันก็มีโอกาสจะกลับมาติดทีมชาติชุดนี้หมดนะครับก็ต้องรอดูกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงส่วนของจู๊ดเบลเนี่ยสามารถคาดหวังแล้วก็ตั้งเป้าไว้ได้ว่าเกมกับสิงคโปร์ในการอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เนี่ยน่าจะมีชื่อในการลงสนามให้กับทีมชาติไทยนะครับ
อืม ค่ะ อืม